ショーが始まる物語になっていくよ。光と空の記録のすべて Rising but lightning どこへだって行ける自由の翼、今は信じてる。
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime บอล Tv นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำข่าวสารอนิเมะเรื่องที่กำลังจะทำภาคต่อนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Dark Gathering นั่นเองนะครับผม ซึ่งว่าจะมีการประกาศภาคสองแล้วเนี่ยโอ้โหผมเป็นข่าวที่ผมโคตรดีใจเลยครับ เป็นข่าวที่ดีใจมากๆที่ได้ทำภาคต่อ โอ้โห เป็นข่าวที่ผมแบบอยากดูที่สุดแล้วนะครับผม เราต้องมาดูกันซิว่าเอ้ย เขาจะทำออกมาดีขนาดไหนครับสำหรับ Dark Gathering ภาคสอง บริษัทที่ทำรอบนี้ก็เป็น แอล โอ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับผม ทุกคนเราต้องมารอดูพร้อมๆกันนะครับ โอเค อ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องราวนะครับผม เดี๋ยวจะมาพูดเนื้อเรื่องสั้นๆให้ฟังกันนะครับผม เรื่องราวครับจะเกี่ยวกับเคียวทาโร่ครับ เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไปครับ เป็น เอ่อ แบบว่าเป็นคนที่กลัวผี อ่ะ ง่ายๆเลยคือกลัวผี เธอ แกเนี่ยไม่ชอบสัมผัสกับผีนั่นเองนะครับผม แกมีพลังพิเศษก็คือสัมผัสวิญญาณได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เธอ แล้วก็เขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับตัวผู้หญิงเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ผู้หญิงเด็กคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าน้องยาโยอิของเรานั่นเองครับ ยาโยอินะครับผมเป็นผู้สัมผัสที่เป็นวิญ เป็นผู้สัมผัสที่ชอบต่อสู้กับวิญญาณมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้แหละ เธอชอบมากๆ เป็นอะไรที่ผมว่า โอ้โห เธอชอบต่อสู้มากๆเลย ถ้า ถ้าเธอสัม ถ้าเธอเนี่ยมองเห็นวิญญาณได้ชัดมากๆ ผมบอกเลยว่าผมชอบที่สุดแล้วตัวละครตัวนี้สำหรับน้องยาโยอิของเรานั่นเองนะครับผม อ่า สำหรับเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้แหละ เรื่องราว เรื่อง เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับพวกพูดผี ยาโยอิเป็นพวกไล่ฆ่าผีอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องมารอดูไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารมาบอกประมาณนี้แหละครับ อ่า ส่วนในเรื่องจะเป็นยังไงบ้างไปอ่านในเรื่องเอาเองนะครับ ผมจะไม่สปอยเยอะมากกว่านี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ Anime บอล Tv ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอกดติดตามได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ Anime บอล Tv ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
まんじゅう止まらないよ。語り明かそう二人の秘密のお話。この距離を縮めたいな。お互いに赤裸々告白しよう。